ข้อความจากอัครเทวดา Archangel แห่งกองทัพสวรรค์โดยอาคา ข้าคืออัครเทวดาแห่งกองทัพสวรรค์ มีหน้าที่ช่วยเหลือดวงวิญญาณ ที่กำลังออกจากร่างในช่วงเวลานี้ หากพวกเขาหลงทางหรือสับสน ไม่รู้จะไปที่ใด แสงแห่งดวงอาทิตย์ใหม่ กำลังส่องสว่างขึ้นทุกวัน ช่วยให้พี่น้องร่วมจิตวิญญาณจำนวนมาก ก้าวข้ามไปสู่ระดับที่สูงขึ้นของความรัก กระบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนโฉมกำลังดำเนินไป พลังจักรวาล กำลังทำงานผ่านพวกท่าน มนุษย์แห่งโลก เพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยุติธรรมและจำเป็นตามวิวัฒนาการ ของพวกท่านภายใต้กฎสากล และความรักแห่งสวรรค์ เมล็ดพันธุ์จำนวนมากกำลังก้าวข้ามไปสู่ทรงกลมที่สูงขึ้น เพื่อเริ่มต้นใหม่ ในโลกแห่งการสั่นสะเทือนระดับที่5บางเมล็ดพันธุ์เลือกที่จะทำความสะอาดและเตรียมตัวต่อไป เพื่อให้มองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้น กระบวนการ ที่กำลังจะมาถึงนี้เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับทุกชีวิต ทุกคนมีอิสระที่จะเลือกเส้นทางวิวัฒนาการของตนเอง สำหรับเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวจักรวาล ที่กำลังทำตามข้อตกลง พวกเขา มีของขวัญคือการได้ใกล้ชิดกับครอบครัวจักรวาล เพื่อดำเนินกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ต่อไป ในการชำระล้างโลกแห่งการฟื้นฟู มีเหล่าเทพและสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วน รวมถึงญาติของพวกท่าน บางคนที่ผ่านขั้นตอนนี้มาแล้ว กำลังทำหน้าที่เป็นผู้เชื่อมต่อ นี่คือขั้นตอนของการฟื้นฟู ให้อภัยความผิดพลาดทั้งหมด ทั้งของตนเองและของผู้ที่ทำลายท่าน ผ่านทางความรัก ด้วยทัศนคติที่จริงใจถ่อมตนและชัดเจน พวกท่าน จะได้รับคำสอนที่ละเอียดอ่อนในเส้นทางวิวัฒนาการของพวกท่าน ช่วยให้เส้นทางราบรื่นขึ้น เช่นเดียวกับที่พวกท่านกำลังทำงานและตระหนักถึงการกระทำของตน บรรพบุรุษของพวกท่าน กำลังทำงานอย่างหนักในนิรันดร์ เพื่อให้พวกท่าน สามารถเอาชนะอุปสรรคและเข้าใจพลังแห่งความรักสากล แม้แต่เมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวก็เคยทำผิดพลาด แม้ว่าพวกเขาจะมาจากระดับที่สูงกว่า แต่เมื่อผ่านม่านแห่งความหนาแน่นนี้ พวกเขาลืมส่วนสำคัญที่จำเป็นต้องจำ เพื่อเปิดใช้งานและมอบความรัก เราให้กำลังใจพวกท่านให้ก้าวต่อไป ด้วยพลังที่แข็งแกร่งขึ้น ด้วยความขยันหมั่นเพียรมากขึ้น และด้วยความรักที่มากขึ้น เพื่อไม่ให้สิ่งใดสูญเปล่า เพราะทุกสิ่งล้วนเพื่อความรุ่งโรจน์แห่งรัก สำหรับผู้ที่ยังไม่ตื่น พวกท่านที่มีระดับความตระหนักรู้ต้องกระตุ้นให้พวกเขาตื่นขึ้น เพื่อที่วันพรุ่งนี้พวกเขาจะได้จบโปรแกรมของพวกเขาอย่างมีความสุข ผู้รับใช้แห่งรักทั้งหลาย พวกท่านรู้วิธีรักษาและเพิ่มการสั่นสะเทือน พวกท่านต้องทำงานต่อไป อย่างมีสติและต่อเนื่อง อย่าลืมว่าพวกท่านต้องขอความช่วยเหลือและการปกป้องจากเรา เพราะพลังด้านตรงข้าม กำลังทำงานอย่างแข็งขัน แต่จงรู้ไว้ว่า มีรหัสในทุกระดับที่กำหนดตัวตนของพวกท่าน รหัสที่ดีที่สุดคือความรักของพวกท่าน พวกท่านมีเอกลักษณ์และมีจิตวิญญาณจำนวนมากกำลังใกล้จะก้าวผ่านประตู พวกเรากำลังรอต้อนรับและเฉลิมฉลอง เหล่าเทพนับล้านกำลังสร้างเส้นทาง และบรรพบุรุษนับล้านกำลังทำงานและสวดภาวนาเพื่อวิวัฒนาการของพวกท่าน ประตูเปิดแล้ว และเมล็ดพันธุ์จำนวนมากได้ผ่านเข้าสู่แสงนิรันดร์แห่งสวรรค์ พวกท่านที่กำลังผ่านการทดสอบบางอย่าง ต้องมุ่งมั่น และส่งมอบความรักแห่งพาราดอนภาพสากล ในการรับใช้ไม่ใช่แค่การสวดมนต์แต่เป็นการขอความคุ้มครองจากพระบิดา ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานของพวกท่านจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตในวัฏจักรนี้ ที่พวกท่านอยู่มา 23,000 ปี ในวันใหม่แห่งการสั่นสะเทือนระดับที่5ประสาทสัมผัสของพวกท่าน อาจรู้สึกว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมแต่นั่นไม่เป็นความจริง มันถูกออกแบบมา เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงไม่รุนแรงหรือฉับพลันเกินไป มันเป็นกระบวนการที่เกือบจะเป็นปกติ และจิตวิญญาณของพวกท่านจะสั่นสะเทือนเหมือนการเกิดใหม่ที่สูงส่ง เริ่มต้นรุ่งอรุณใหม่ ที่เปิดประตูสู่โลกและทรงกลมนับไม่ถ้วน เพื่อความสุขตลอดกาล ด้วยความรัก และการรับใช้ทั้งหมดของข้า